สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ วันนี้มาพร้อมกับพระพุทธรูปนะคะ สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊นะคะเช้าค่ะมื้อนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ มื้อนี้ก็ อ่าได้เลิกดี เลื่อนนะคะ เลื่อนเลิกมานะคะ ตอนแรกก็ เอาลิ้นว่าสิขึ้นโกดังนะคะ วันที่เจ็ดกรกฎานะคะ แต่ว่าพอดีมันบ่แล้วนะคะ ก็เลยได้เลื่อน ได้เลื่อนมามื้อนี้นี่ก็เตรียมดอกไม้นะคะ คันหานะคะ ก็ ตระหนักนะคะทีมงานสแตนเลสเพิ่นเตรียมให้เนี่ยลิ้นก็ มากับเสี่ยปุ๊นะคะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะคะเด้อ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอาใจซอยนะคะ แล้วก็ ช่วยอหย่างล่ะภาวนาให้ลิ้นน้ำแน่ <laughs> ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้ค้าขายง่ายๆนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าฮักนะคะ ไปเดี๋ยวลิ้นพายเบิ่งบรรยากาศค่ะ เสี่ยปุ๊เพิ่นหัด แมคโคร บ่เคยขับแต่เทื่อเด้ค่ะ <laughs> เออ เคยขับแต่รถรถเฮียบอะค่ะ เสี่ยปุ๊แล้วก็ขับพวก เฮียบนะคะ บังคับเฮียบ แต่เพิ่นว่าเฮียบเนี่ยมันก็สิบังคับง่ายไอ้ยากกว่าแมคโครนะคะ แมคโครจะบังคับไม่ยาก นั่นแล้วร้องอยู่พุ่นน่ะ <laughs> เออ <laughs> ไปบ่เนาะคือบ่เนาะ <laughs> สงสัยจะต้องไปโอ้คือแดดร้อนแท้เดี๋ยว <laughs> เป็นไงเธออะ
ยากเลย
ยังก็
ก็ขึ้นยาก
ยาก
เวลาขึ้นของ มันสูงเลย สูงยังไม่พอเลย
สูงยังไม่พอเห็นปะ
แล้วก็ขึ้นได้อยู่นะ
มันแค่แปดเมตรเองเนาะ
ระวังไปหน่อยแล้ว โอ้เนี่ยไงตู้มาเดียวได้ไหม
โอ้ยฉันย่านหลังคาออกอยู่นี่ ปุ้งไปบาทเดียวนี่คือเสียถล่มใส่ไปเลยเนี่ยเอา
เมตร
นี่ อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องทำหลังคานะ ฝั่งนั้นนะเทแต่พื้นไปอย่างเดียวรถ
จะเปิดไป ต้องเปลี่ยน ต้องที่ดี
เออ
จอดรถ เพราะว่าจะขึ้นเสีย ระวังยาก <laughs> แต่ว่าทดสอบแล้ว
เป็นไง
แต่เพียรใส่น้ำมันแล้วบ่ครับแต่ตะเกียง พี่น้อง เครื่องวิ่งไปสวนนะครับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นครับเองเลย
อ่าฮะ
เออจักรยานได้จักรยานกันออกไป จักรยานมอเตอร์ไซค์ รถ กระบะรถเก๋งรถสิบล้อ เกินย่องรถครับพี่น้องเกินย่องอย่างเดียว คนสร้างมาเนาะ
เตี้ย
ประกาศมาแต่จะขี่สร้างมาเอาว่า
ตอนนี้ลิ้นการอเลิกอยู่นะคะ ก็สิเฮ็ดกันน้อยๆนี่แหละค่ะก็สิมี พี่ที่เพิ่นเฮ็ดของเก่านำกันนะคะพี่เพ้นเพิ่นเลาก็สิมาเฮ็ดซอยนะคะแล้วก็สิมาเบิ่งซอย ก็ประมาณแปด แปดโมงครึ่งค่ะ แปดโมงครึ่งนะคะตอนนี้ก็ อุ๊ยแปดโมงกว่าเสื่อผืนหมอนใบ อันนี้อีหยังเนี่ย เสื่อผืนหมอนใบนะคะนี่แล้วก็ ผลไม้ที่สิไหว้นะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะเตาข้าวสารหนึ่งหวดนะคะ นี่ ห้องนะคะ ไฟกับว่านี่มีค่ะ อยากสิเว้าเลย เจอช่างมาสองช่างก็ไม่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าคลิปหน้านะคะเดี๋ยวสิมาเว้าคลิปหน้าเรื่องสร้างนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งปึ๊บนี่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นน้ำนะ เดี๋ยวค่ะเป็นน้ำก็สิใส่ตะข่าย ข่ายอยู่นี่นะคะนี่ เป็นน้ำ โอ้ผักบุ้ง ได้แล้วแล้วกินกับส้มตำ <laughs> จ้าพี่เพชรแล้วก็มาแล้วเด้อค่ะเรามาเฮ็ดซอย <laughs> พี่เพชรกับน้องเจนนะคะกับป้าอึ
สะพานสะพานอย่าง
เอาเอาพัดลมบ้านเขาคือบ่มี
ซับสะพาน
เดี๋ยวไปยืมพัดลมเรามา
พัดลมหน่อย
ไม่ได้ใส่แต่ว่ามันเย็นนี่ดอกว่า
เอาก็ได้
มันเย็นอยู่นะคะเออเย็นอยู่นะคะ นี่ ลมโกกอยู่นะคะ เปิดอันนี้ อึ๊บ
พี่แคทกำลังมา
อืม
แม่นบอกแม่นเดี๋ยว เพราะว่าฉันโทรเพราะว่าฉันโทรไปแล้วมันไม่รับฉันก็เลยโทรหาเมียมันมันก็ไม่รับ
เออ เออเด็กน้อย กับข้าวค่ะง่ายๆค่ะมื้อนี้ร้านค้าโลดต้มแซ่บเด้อค่ะเด้อตำบักหุ่งของโปรด <laughs> อันนี้อย่างนี้ลาบที่จริงมีน้ำตกอยู่เด้อกับมีไก่นะคะ อันนี้แหละง่ายๆเด้อค่ะโอ้เสี่ยปุ๊
มาขี้เลี้ยง
<laughs> มาก็จะได้เตรียมพร้อมจากน้อยละค่ะเหลืออีกประมาณห้านาทีนะคะ โอ้หมอนคือมาคิดขู่แท้ทัด <laughs> สวัสดีครับ หมอนเหลืองเสือกระเหลืองมาเดี๋ยว น้องเป็นมูตะหนักเลยเด้อ อันนั้นผ้าห่มดินะ โอ้คือคิดขู่อันนู้นเนี่ยเถอะนะ
ผลไม้เขาบ่ได้ถือดอกเนาะมันหนัก
ถืออยู่บ่
ถือแบบได้ไม่ถือ เอาไหม
อันนี้สมพ่อป่ามาแม่มาถือผลไม้
ผลไม้เนี่ยสองถาด ผลไม้ยาความ
นะพ่อมาถือถาดผลไม้ ถืออยู่นี่ถือยังก็ได้ตัว
ผู้ชาย
ผู้ถือผู้ไทยมันจะเบา
ผู้ชายถือโทรศัพท์ เอาเคน
ลุงเคียนก็เป็นพราหมณ์นะคะเรียนเชิญพราหมณ์นะคะ
เพื่อได้จุ่มบ่ขันเลยเนี่ยอันนี้เอาเลย ไอ้ตะนักน่ะเด็กขันที่ยากบ่ขันเลยได้งั้นได้จุ่มน่ะแจ้ง จริงตะนักต้องเป็นพระมือนี่
แม่นว่า
เป็นพระได้จุ่มแจ้งเขาเลย
เป็นผู้มานอน มันสิเป็นเจ้าบ้านเนี่ยตานากะ
เอาอันมาค่ะผลไม้ มาแม่
นะพ่อเชิญถาดผลไม้จ้า <laughs> ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะ ทีมงานพี่เพนนะคะนะร้านทิวทัศทีมรับซื้อของเก่านะคะขอบคุณมากๆย่างไปเริ่มอยู่ประตูทางเข้าค่ะ เริ่มที่ประตูทางเข้านะคะ มัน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 สิเฮียมันสิไหลอะนะอุ้มเอาเด้อ ไป อืม
หมองมันซุ่มมันเย็นหมองมันเจริญรุ่งเรืองหมองมันอยู่ดีมีแห้ง หมองมันจะได้ร่ำได้รวยพุ่นละ
ได้ค่ะไป
มาจากเมืองคลิงคราชพุ่นละที่ไปทางพระราณสีหมองมันซุ่มมันเย็น
มองรวยเนาะค่ะเนาะมองนี่เนาะ
บ่อึดบ่อยากอิหยัง
โอ้
กินเย็น
บอก
เจริญรุ่งเรือง ซุ่มเย็นเป็นสุข มามาพี่น้องทั้งหลายมาอยู่น้ำกัน หมองมันซุ่มมันเย็น หมองมันอยู่ดีมีแห้ง
เอามามาไก่หอดแล้วลัง้ไหล
มาแล วมาแล้วใกล้ฮอดแล้วนี่จ้า
มาให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้บักม่วงกะลายบักม่วงท้อง
ถามแต่ละเจ้าจนยกข้อเข่าเข้าไปรถไป ก็ติดต่อพ่อดอก
มัน
โอ้พากันมาจะใส่เนาะ
โอ้ยมาแต่เมืองกะลิงกะลาดพุ่นละว่าสิมาอยู่หม่องมันซุ่มมันเย็นหม่องมันมีความสุขความเจริญนี่ล่ะเขาเจ้าว่าอยู่นี่ล่ะมันเจริญรุ่งเรืองมันซุ่มมันเย็นมันอยู่ดีมีแฮงก็เลยอยากมาอยู่ทางพี่
มันแม่นอยู่
มันแม่นอย่าบอกว่าอยู่ทางนี่มันเจริญรุ่งเรืองมันอยู่ซุ่มกินเย็นมันอยู่ดีมีแฮง
แม่นอยู่
อ้าวกันแม่นอยู่ก็สิเขามาอยู่พี่ละเด้อบาดนี้พร้อมทั้งเงินทั้งทองทั้งความสุขความเจริญนี่มา
มาเด้อมาอยู่ซุ่มกินเย็นมาหันมาไงมีอยู่มองนี่มอง ร่มมองหงโพหงไส้เฮานี่ละ
อ่า
เออมามาเฮาเขามาอยู่
มาว่ากันเข้ามา การเดี๋ยวมาคงมัน เอาเอาไว้ห้องนี้บ่
นะนะปูเสื้อปูเสื้อ
ห้องไหนห้องมารวดนอน
พอนอน
จ้ะ
ปูหาปูแพ้สายใส่
อ่ะศาสตร์
เอาอยู่อยู่อยู่ภาษามาอยู่
ศาสตร์ที่นี่ นี่ศาสตร์ที่นี่
ยี่ใส่
นี่ก็ได้เลยศาสตร์พื้นใหญ่ของวิพิธนี่
ว่า
ทางห้องที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างบานเกล็ดไว้จากบาทกัน
คือเฮา กูกู จะขืน พ่อบอก ไปเรียกเขาอยู่ฮะกูโรด
นี่ นี่เด้ผ้าห่ม เนาะ
เอาหมอนลงแล้วก็แก้เอาห้องออกห้องที่พอพัง ให้เรานอน
จะมีทั้งอยู่บ่
นอนทางไหนทางไหน
ดูดิ
ให้ต่อทางไหน
ทางดิ
เอาคุณพ่อพังเชิญนอน
ไป
เดี๋ยว
ข้าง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 ลูก
พัดลมบ่มีเด้อพ่อพาเผย
นี่นะ
เจ้าสิขันง่ายวะนี่ เจ้าบ่ขันทางบ่ลูกเด้ ขันเด้อ ขันแม่เขาบ่ลูกเด้
ไฟพ่อพามนอนมื้อนี่แล้วจังสิขันแม่นบ่
อันนี้เลย
ขันไกลเด้อเจ้ามาห้องน้ำไปก็ได้
ไก่
ปี
ไก่ขันยังไง
คือปี ปีปีคือ ปุ๊บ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 ขันมา
อืม
หมดสื่อ
อะไรมาไกลหน่อย
หลานสาว
ลูกลูกลูกแก้แล้ว
โอ้ ฝันดีคักมาอยู่นี่
อืมคัก
ฝันว่าอยู่นี่มันมีแต่ความสุขความเย็นความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความอยู่ดีมีแห้งมีอยู่สุขกินเย็น มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่นี่โอ้ยฝันดีคักเฮียนหลังนี่เขามาอยู่หลังนี่เลยผู้ใดมาอยู่หลังนี่ก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ไปแต่ดีแต่ขอให้ร่ำให้รวยเด้อผู้มาอยู่
มีแต่ความร่ำความรวยความเจริญรุ่งเรืองแล้วอยู่สุขกินเย็นอยู่ดีมีแห้งแล้วใครมาอยู่เฮียนหลังนี่ ฝันดีครับเมื่อคืนนี่
ใส่ตัวไหนเนาะ
ฝันว่าจังไดน้อครับพ่อพาม
ฝันว่าว่ามาอยู่เฮียนหลังนี่ มีแต่ข่อยแต่ขามาใส่มาอยู่มา ผมให้เจริญรุ่งเรืองมีมาคำมาสู้ มีแต่ความสุขผู้มาอยู่แบบบ่มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ฝันดีฝันดี สิร่ำสิรวยผู้ใดมาอยู่นี่มีแต่สิร่ำสิรวย
สาธุเอาเราทำไหนสาธุได้หลาย อ้าวดีน้ำยินดีน้ำ
เชิญที่พ่อพามกินข้าวกินน้ำ
เออยินดีน้ำ
ให้มันสุขมันเย็นให้มันเย็น
ครับพูดน้ำลูกน้ำหลานไป
โอ้ข้าวกินคอ
เอา พ่อพามกินเขา
กินเขาให้มันเยี่ยมมันเต็มให้มันอยู่ดีมีแห้งผู้ใดมาอยู่นี่ก็ดี
ซ่อนซ่อน
อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
พ่อพามกินเนี่ยแต่ก็ ยังไงโดด เขาบอกพ่อพาม ดีอยู่ดีมีความสุข เอาซ่อนมาซ่อนมา
ไก่ก็ดีหิวนะ
ซ่อนให้พ่อพามแม่
ไก่
น้ำไหล
ไก่ก็ดีหิวกับกับกับเก่าก็เป็นไง
เจ้ายังกินให้ยิ้ม
กินได้เยี่ยมเลยเนาะ
หิว
ความแก่เขา
แล้วยิ้มนี่กินไก่ได้โอกาส
ว่า แม่นบ่าวเฒ่าตัวนั้น
เบาเท้า
เราเหินเราเหิน
เบาเหินเก๋เอาคนคำเขาพ่อพามนะคะ
เนี่ย
เบาเหิน
เนี่ย
สิหิวอยู่พอเมืองกะลิง
อย่าหิวนะพ่อพามเด้อ
เมืองกะลิงกะลา
มองทุ่มมองเย็นมองร่ำมองรวยโอ้นี่ผ่านน้ำ
โอ้ดีดีมองนี่บ่อึดบ่อยาก นี่แต่ความเจริญมีแต่ความสุขความเย็นมีแต่ความอยู่ดีมีแห้งบ่อึดอยู่บ่อึดกินผู้ใดมาอยู่นี่ก็ได้ อ้าวดีแล้ว
ยินดีน้ำยินดีน้ำ
ผู้มาห่วม
บ่ฟันได้เลขบ่ครับ
ประมาณไม่กันกินอิ่มเลยก็ได้บอกตัวดี
โอ้ยบ่ได้ตัวดีแล้วกิน
อ้าวบาทนี้ยิ้มแล้ว อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์บาทนี้ มีหญิงผักอยู่บ่มีหญิงผัก
พอพระพระกราบพระเก้าโลดคนนี้กับเก้าโลดเก้าเริ่มหัวแล้วก็นี่
มีแล้ว
เข้าไปได้ครับ
เอาไปเอาเอาขนมมือขึ้นมาแต่แม่
เข้าไปแม่
วิธีได้ดีกว่าบาน
เนี่ยเรามานั่ง
เอ
บังตะมูอยู่นี่
สาธุ
มาตามหมู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสักเคกาเมจรูเปจิติจิคารัตเตจันทริเกวิมาเน ทิเประเคจะคาเมตลุวันนาคหาเนเคหาวัตุเมเขตเต ปมมาจยันตุเทวาสรคาวิคเมสรคาวิคเม อัคคาปนันทาเยสัตตาสัตติเกยังมุนิวารวาจนังสาธาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสาวนากโลอยัมมทันตาธัมมัสสาวนากโลอยัมมทันตา ธัมมัสสาวนากโลอยัมมทันตา สาธุสาธุลูกขาเทวดาทั้งหลาย ขอให้มาสิงสถิตมาปกปักรักษา มาคุ้มครองผู้ที่มาอยู่นี่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ อ่ะบาดนี้ ดีดีดี เลือกงามยามดี อยู่ดีมีแห้งใครมาอยู่นี่ก็อยู่ดีมีแห้ง
ลมเย็นดีนะคะเนาะมีพัดลมก็ยังเย็นอยู่นี่
เอออันนี้ค่ะว่าใส่อันนี้ขาวอันนี้เรื่อยเด้อ
โอเค
แต่ถ้าได้มือตอนนั้นแล้วเขาบ่ได้ใส่
จ้ะ
ไว้ถ้าใส่คันฝุ่น
อืม
เพราะว่าซึกซึกว่าซึกล้อแล้ว
ใช้งานค่ะ พิธีการก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมงานพอพี่เพนเพิ่นกับเมื่อบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เพนแล้วก็ น้องๆทีมงานนะคะที่มาซอยขึ้นบ้านนะคะ อืมลินกับเสี่ยปุ๊ก็มานั่งมาเล้งเบิงค่ะ มันแล้วบ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็กำลังคุยกันอยู่เราอาจจะต้องมีการ ต่อเติมนะคะ อืม
เอา
<laughs> วันนี้วันดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจรินแล้วก็เสี่ยปุ๊นะคะก็ฝากติดตามกันอีกนะเด้อจ้า ติดตามกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องปวดหัวค่ะ คลิปก็อาจจะบ่ได้สนุกสนานม่วนชื่นเท่าที่ควรนะคะ
เพราะแต่ไม่ค่อยลงคลิปนะครับตอนนี้
แต่เป็นอย่างจังบ่ลงอ่ะ เพราะ
ไม่มีเวลาถ่ายคลิป
เสี่ยปุ๊ก็ได้ขึ้นมาเบิ่งงานอยู่นี่ค่ะ อย่างใดก็เดี๋ยวกลับไปอุบลนะคะก็สิเฮ็ดคลิปม่วนๆบ้านๆเฮานะคะมาให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจให้การติดตามมาโดยเสมอมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ